สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับมื้อนี้เซลกาสิพามาเบิ่งนะครับรถแทรกเตอร์ L5228 นะครับเป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะครับที่คูโบต้าเพิ่มเติมขึ้นมาให้นะครับ จากรุ่น L5018 SP นะครับ เดี๋ยวเซลกาสิพาเบิ่ง เป็นตัวยึด สายไฟสปอตไลท์นะครับ นี่ เป็นแบบนี้มาเลยนะครับติดกับเสาหลังคามาเลยเป็นเชื่อมเหล็กมาเลย <laughs> นะครับนี่ขึ้นมาแบบนี้ นะครับปลั๊กกะเฮ็ดมาแบบใหม่ นะครับเดิมจะเป็นถอดเสียบนะครับเป็นกลมๆแต่ตัวนี้เป็นปลั๊กแล้วนะครับป้องกันน้ำเข้า แต่ก่อนนะจะอยู่เสาฝั่งขวามือเซลกานะครับนี่ฝั่งนี้นะครับสายไฟจะขึ้นมาฝั่งนี้เป็นใหญ่มาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ไฟสปอตไลท์เป็นแบบ LED นะครับ มาตรฐานคือเก่า <laughs> ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวมื้อนี้พ้อกันอยู่อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับ